ค่ะ FC แฟนคลับนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องย่าจันหอมสตอรี่นะคะ วันนี้เรามาฟังข่าวต่อจากโหนกระแสนะคะเนาะอุ๊ยดูเดือด เผ็ดมันมากเลยนะคะ เรามาฟังกันนะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะคะ ดีที่สุดแล้วครับอาจารย์จบแบบที่ประทับใจ เรื่องหลักๆอยู่ที่บอสนะคะ แสดงว่าวันนี้นะคะ คุณหนุ่มได้เชิญนะคะ ทั้งน้องโมแล้วก็บอสนะแล้วก็นายห้าง ประจักษ์ชัยนะคะเอามาฟังพร้อมกันนะคะ มาเจอกันนะคะในรายการโหนกระแสนะคะ
สวัสดีผู้ชมครับ ขอต้อนรับชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้ขออนุญาตครับหลายคนอาจจะรู้สึกเอาอีกแล้วเหรอไอ้หนุ่ม
ฟังด้วยกันนะคะ FC
เอาอีกแล้วเหรอไอ้หนุ่ม
ฟังไปพร้อมกันนะคะ
เบื่อจังเลยเรื่องนี้อีกแล้วเหรอขอโทษจริงครับผู้ชมครับคือผมจำเป็นต้องทำจริงๆเพราะผมเองเนี่ยก็ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกๆนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันในหลากหลายบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อีกหนึ่งบุคคลที่ก็จำเป็นต้องคุยด้วยเหมือนกันแล้วก็ยังไม่ได้คุยนะครับแน่นอนครับวันนี้มานั่งกับเรานะครับคุณประจักษ์ชัยไหทองคำเรื่องราวของคุณลำไยไหทองคำนะครับซึ่งคุณประจักษ์ชัยเองก็เป็นนายค่ายไหทองคำเรคคอร์ดนะฮะสวัสดี
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
แล้วก็แน่นอนครับวันนี้คนที่อยู่กับผมมาทั้งอาทิตย์เลย
ครับ
ดร.แก้วสวัสดี
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับนายห้าง
ไหวไหมไหวไหมแก้ว
ยังไหวครับพี่ครับ
ไหวนะ
จะได้จบกันวันนี้แหละครับจะได้รู้ว่าจะออก A หรือ B
หวังว่าวันจันทร์คงไม่ต้องมาทำเรื่องนี้แล้วนะครับพอแล้วนะครับเหนื่อยจริงๆเลยอ่ะ พี่เครียดไหมเนี่ยได้นอนบ้างไหมวันๆเห็นไลฟ์อย่างเดียวเลย
ปกติก็ไลฟ์สดอยู่แล้วครับถึงตี 2ตี 3ไปทั้งทีมลำไยทั้งทีมโจกี้นักร้องมันหลากหลายขึ้นถ้าจะไปแต่กับลำไยก็กลัวน้องๆในค่ายลูกๆในค่ายน้อยใจ
ครับ
ก็ต้องไปให้ทั่วถึงก็จะเป็นคนต้องรับงานช่วยน้องแอนด้วยก็เลยต้องมันเหมือนกับเป็น center ในการตัดสินใจก็นอนน้อยครับนอนน้อยแต่อิ่ม ทานน้อยแต่ก็อิ่ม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 สู่สิ่งที่เราทำให้สำเร็จเลย
ครับ ครับผมคือก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของไหทองคำนะฮะกับลำไยด้วยกับทางประจักษ์ชัยด้วยเพราะว่าผมเองก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ลำไยเนี่ยนะตอนรายการปากโป้งตอนนั้นเป็นคนแรก
ใช่ครับรายการแรกเลยครับ
ใช่ไหม รายการแรกที่เปิดขออนุญาตเปิดซิงเลยนะตอนนั้นอ่ะเปิดซิงลำไยกับทางประจักษ์ชัยที่มาคุยตอนนั้นนะ นานมากหลายปีมาก
9 ปีที่แล้ว
แล้วก็เนี่ยเดินทางมาจนวันนี้ก็ยินดีกับความสำเร็จด้วยนะครับ พี่ เรื่องราวที่เกิดขึ้น มันทำให้พี่เรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับไหมหรือว่ายังไง
ก็ มีผลครับอันนี้ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเหนือความคาดหมายเลยเพราะว่าในความที่ลำไยก็ไต่จากเด็กบ้านๆเด็กที่สลัมแถวๆพานนกขายถั่วต้มขายลูกอมในร้านข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยเดินขายนกดอเป็นเซลล์นกดอขายข้าวต้มตอนกลางคืนร้านข้าวต้มกลางคืนก็มาถึงจุดนี้เนี่ยเราเป็นผู้สร้างเราไปเห็นเด็กที่มีแววในการที่ ร้องเพลงแล้วเต้นเก่งแล้วก็มา สร้างชื่อให้กับน้องลำไยเป็นลำไยนะครับในการที่ตั้งชื่อ
ครับ
ก็แต่งเพลงหาเพลงให้จนปีแรกยังไม่ดัง ร้องผ่านไป3 ปีค่อยได้มีเพลงดัง น้องดังไป2 ปีไป1 ปีก็ค่อยมาดังเราก็เสียดายสิ่งที่เรา ต่อสู้มา แต่ในเมื่อมันเป็น ความผิดพลาดหรือเจตนาหรือพลั้งเผลอหรือรู้เท่าไม่ถึงการทางค่ายก็น้อมรับในจากที่นี้ด้วยความ
ครับ ผมขออนุญาตถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะจะได้แบบเราฐานะที่เราก็รู้จักกันมาแล้วก็คือมันจะได้สิ้นสงสัยกันไปเลยนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อทางฝั่งของน้องลำไยกับทางคุณบอสแล้วกัน เคยรู้มาก่อนไหมครับว่าบอสกับลำไยเขาเคยคบหากันในฐานะที่เราก็เป็น
มีผมเพิ่งมาเห็นพฤติกรรมหลังๆมาช่วงหลังปีใหม่นี่เองที่มีการไปเต้นคลิปด้วยกันคู่กันมากขึ้นหรือว่าเวลานั่งทานข้าวก็จะเห็นนั่งใกล้ชิดมากขึ้นซึ่งเราก็เริ่มจับตามองอยู่
เออ
ก็ถามแอนอยู่แต่ว่าในเรื่องการที่ไปเจรจาตกลงกัน
คือพูดง่ายเสืออย่างเราเนี่ยเราก็พอจะรู้แหละ
พอดูสายตาก็พอ
ใช่ไหม เสืออย่างเราเนี่ย
แล้วก็มันเป็นเรื่องภายในครับ
อ่า
มันห้ามกันไม่ได้ด้วยความที่เป็นแมสด้วยลำไยก็เป็นซูเปอร์สตาร์ในจังหวะนี้เนี่ย ไลฟ์สไตล์แต่ละคนเรื่องหัวจิตหัวใจเรื่องความรักความชอบมันห้ามกัน
อืม ถามไหมถามลำไยไหมถามจริงเถอะไป คบกันหรือเปล่าคุยกันเปล่าจีบกันเปล่า
ไม่กล้าถาม
ไม่กล้าถามเราก็ให้สเปซให้
ไม่กล้าถาม ใช่ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็เป็นตัวแมสของค่ายด้วยเราจะไปทำให้น้องมีอะไรในใจว่าอาจารย์ทำไมต้องมาจี้มันเป็นตั้งแต่เปิดตัวกับน้อง
กูย้ายค่าย
ท้ายอ๋อไม่
<laughs> กลัวย้ายค่าย
อันนั้นมันก็ถูกต้อง
แรงคุณหนุ่ม
บางทีมัน นะครับ
เออ
ต้องรักษาสิ่งที่เราสร้าง
ก็ต้องใช่ไหมเราเออไม่ขัดไม่ย้ายหรอกเขาโอเคนะ
มาฟังต่อกันเด้อจ้า
กระทบไม่ได้พรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกันอันนี้ก็คือมันสร้างมาด้วยกันไงครับคือมันสวิงหมดอะ
เออ
เออเออเออ
ทั้งพรีเซนเตอร์ทั้งงานที่เหลืออยู่เราเอาคนอื่นมาเต้นแทนไม่ได้นะพี่
อืมอืม ครับ
มันมีผลนะ
นะโอเคทีนี้เนี่ยพอเราสังเกตตอนนั้นแล้วได้มีการส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทาง ในห้างเองเนี่ยจะให้ทางภรรยาคือคุณแอนนาเป็นคนที่ดูทั้งหมดใช่ไหม
ดูแลเรื่องคิวครับดูแลคิวแต่เรื่องการ สร้าง production ต่างๆเรื่องงาน create งาน media production ต่างๆนี่แต่ผม แฟนก็จะเก่งในเรื่องของการทำบัญชีรับคิว
อืม
เป็นหลักคิวสุดท้ายต้องอยู่กับแอนถ้าแอนไม่คลอดผมไม่กล้ารับมัดจำเลยเพราะสุดท้ายก็คือต้องเอาคิวหลักที่เขาแต่เบอร์ที่มันติดอยู่ในยูทูบแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นเบอร์หลักของ
อืม
ผมต้องพยายามตอนนี้ต้องเปลี่ยนผ่านให้กับ แฟนแล้วก็ลูกสะใภ้ลูกชายดูช่วยกันนะครับ
ผมถามนิดนึงตอนที่บอสเข้ามาสู่ที่ค่ายไหทองคำนั้นนะใครเป็นคนคัดเลือก
ตอนนั้นเข้ามาสมัครจากการออดิชั่นผ่านเพจแล้วก็มาเต้นที่บ้านลำไยแล้วก็เลือกมาประมาณ8 คน
อืม
หนึ่งในนั้นก็มีน้องบอสนะครับ
อ่าคือตอนนั้น
ออดิชั่นรอบเดียวเลยครับออดิชั่นรอบเดียวเลยก็มีที่เข้าหูเข้าตาอยู่ประมาณ8 คน
โอเคแต่ว่าคือตอนนั้นเนี่ยเข้ามาเนี่ยในเดือนมีนาถูกไหมครับปีที่แล้วผมจำได้อ่ะมีนาปีที่แล้ว ตอนนั้นเข้ามาเนี่ยเป็นตัวสำรองก่อน
เป็นตัวสำรองที่จริงคือเรามีที่จริง มี JR กับ PP
มีนาถูกไหมครับปีที่แล้วผมจำได้อ่ะมีนาปีที่แล้ว ตอนนั้นเข้ามาเนี่ยเป็นตัวสำรองก่อน
เป็นตัวสำรองที่จริงคือเรามีที่จริง มี JR กับ PP
อืม
มี JR กับ PP ไว้เบื้องต้นนะครับเราเรียกกันแล้ว ว่าน้องก็จะเป็นตัวที่สามที่สี่ที่เราเรียกว่าถ้าน้อง พีพีหรือเจอาลาก็จะเป็นน้อง
ป่วยลาไม่สบายก็คือจะเป็นทางฝั่งน้องบอสเนี่ยขึ้นมา
ที่จริงน้องก็เป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้วแล้วก็เพลงอยู่แล้วก็ด้วยหุ่นด้วย body ด้วยโครงสร้าง
เดี๋ยวค่อยโปรโมทขึ้นมา
ก็ ออกแบบท่าเต้นให้กับทีมได้หลายเพลงก็เห็นแววนะครับ
นะแต่ทีเนี้ยเมื่อวานที่ผมได้คุยกับทางฝั่งของบอสเองบอสบอกเลยว่า พี่ลำไยเนี่ยเป็นคนที่โปรโมทน้องขึ้นมาเป็นตัวจริงแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง
ก็เห็นความสามารถครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็เริ่มเห็นแววของ น้องพีพีเพราะว่าพีพีรู้เขาเป็นลูกดาราลูกเอเชียเป็นลักษณะไปเล่นหนังเล่นละครอะไรได้ก็เลยแล้วท่าเต้นความแข็งแรงความอึดเนี่ย เด็กวัยรุ่นด้วยอายุน่าจะเป็นบอที่ แข็งแรงกว่าในท่าเต้นท่าล็อกอะไรเงี้ยก็เลยลำไยก็เลยอยากจะให้ ความแข็งแรงตัวนั้นเกิดขึ้น
ครับ
ก็เลยเรียกบอสขึ้นมาดันขึ้นมาแล้วผมก็หยิบพีพีมาเป็นศิลปินเดี่ยวที่ผมกำลังฟัง
นะฮะ ไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับน้องลำไยในช่วงเนี้ย ถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ยส่วน